ตอนที่ 169 ทอดทิ้ง ปี้จูเห็นอันหลิงเกอเป็นเยี่ยงนี้จึงเผยท่าทางมิพอใจออกมา คุณหนูเจ้าคะท่านมิมีเหตุผลอันใดเหตุใดต้องทำให้ตนเหนื่อยถึงเพียงนี้เจ้าคะถ้าอย่างไรพรุ่งนี้ท่านหาโอกาสออกจากจวนเพื่อเดินผ่อนคลายอย่าเอาแต่อุดอู้อยู่ในเรือนเลย ปี้จูติดตามอันหลิงเกอมานานหลายปีคำพูดคำจาจึงค่อนข้างสนิทสนมหากบอกว่าทั้งสองคนคือนายบ่าวแต่ก็เป็นเหมือนพี่น้องเช่นกัน ข่าวที่ฮูหยินผู้เฒ่าให้เว่ยซื่อช่วยดูแลงานภายในจวนก็แพร่ไปยังหูพวกบ่าวอย่างรวดเร็ว ฟ้ายังมิทันสางสาวใช้ในเรือนของหลี่ซื่อก็รวมตัวเป็นกลุ่มประมาณ 3-5 คนและกำลังซุบซิบนินทาอันใดบางอย่าง อันอิงเฉิงที่กำลังเดินกลับเรือนตนก็ได้ยินเสียงก่อนเขาจึงหยุดยืนเอามือไพล่หลังดวงตาเฉียบคมแฝงไปด้วยความน่าเกรงขามแล้วจ้องไปทางสาวใช้ผู้หนึ่งที่กำลังเป็นหัวหน้ากลุ่มนินทาอยู่ เมื่อครู่เจ้าว่าอันใด เสียงน่าเกรงขามของอันอิงเฉิงเอ่ยถามขึ้นใบหน้าเคร่งขรึมเพียงแค่มองก็ทำให้คนเกรงกลัวได้แล้ว สาวใช้ที่ถูกอันอิงเฉิงจ้องก็ตกใจกลัวจนตัวสั่นหดคอแล้วถอยไปอยู่หลังสาวใช้อีกคนระเรียนนายท่านมะเมื่อครู่บ่าวกล่าวกับซิงเอ๋อว่าดอกโบตันที่เรือนฮูหยินรองกำลังบานคิดว่าได้เวลารดน้ำใส่ปุ๋ยให้มันเจ้าค่ะ เมื่อได้ฟังคำแก้ตัวใบหน้าของอันอิงเฉิงก็เข้มกว่าเดิม อันอิงเฉิงเค้นเสียงดังฮึกใบหน้าก็ดูเย็นชาขึ้นเล็กน้อยเจ้าเห็นข้าเป็นคนโง่หรือไร เมื่อครู่เจ้าเพิ่งบอกว่าเว่ยซื่อจักมาดูแลจวนจึงคิดว่าควรไปผูกสัมพันธ์กับนางมิใช่หรือให้คนพาเจ้าไปอยู่ที่เรือนของนางอีกด้วยข้าคิดมิถึงเสียจริงว่าเว่ยซื่อมีอิทธิพลถึงเพียงนี้สามารถทำให้เจ้าลืมได้ว่าเจ้านายที่แท้จริงคือผู้ใดผ่านไปเพียงข้ามคืนเจ้าก็ทรยศนายตนเองและไปฝากตัวกับนายคนใหม่แล้วหรือ เดิมทีมีการย้ายคนใช้ในจวนโหอยู่บ่อยครั้งสาวใช้โมโม่บ่าวหรือทหารยามก็มิได้อยู่ในเรือนเดิมเสมอไปหากเรือนไหนขาดคนก็จักมีคนเรือนอื่นถูกย้ายเข้าไปแต่มีเพียงสาวใช้คนสนิทของนายแต่ละคนเท่านั้นที่มักโดนเจ้านายรั้งตัวไว้ แต่ไหนแต่ไรมาก็มีแต่นายที่เป็นผู้ตัดสินใจว่าจักให้บ่าวคนไหนไปอยู่กับใครตั้งแต่เมื่อไรที่สาวใช้กวาดเรือนต่ำต้อยเยี่ยงนี้มีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจักไปรับใช้นายคนใด หากปล่อยพวกนางไปเยี่ยงนี้กฎของจวนก็มิต้องมีกันแล้ว อันอิงเฉิงคาดมิถึงว่าหลี่ซื่อเพิ่งถูกลงโทษสาวใช้ในเรือนนางก็มีความคิดเยี่ยงนี้แล้วถ้าปล่อยให้หลี่ซื่อโดนเว่ยซื่อกดหัวต่อไป นางคงโดนสาวใช้พวกนี้ปีนขึ้นศีรษะแน่นอน สาวใช้คนนั้นมิคาดฝันว่าสิ่งที่นางนินทาในกลุ่มจะลอยไปถึงหูอันอิงเฉิง นางหน้าซีดเผือดตัวสั่นแรงกว่าเดิมนายท่านโปรดอภัยให้บ่าวด้วยเจ้ากะบ่าวเพียงคิดว่าข้างกายฮูหยินรองมีสาวใช้มิน้อยแล้วทว่าข้างกายอนุเว่ยมีคนมิพอจึงคิดไปรับใช้เท่านั้นเจ้ากะ ดีสาวใช้คิดแทนเจ้านายอันอิงเฉิงตวาดเสียงดังลั่นขณะที่เขากำลังเอ่ยปากให้จัดการสาวใช้พวกนี้เขาก็เห็นเถาหงประคองหลี่ซื่อออกมา ใบหน้าหลี่ซื่อดูอ่อนล้าแต่ก็เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มแสนอ่อนโยนก็แค่สาวใช้กล่าวในสิ่งที่มิควรสองสามประโยค ท่านพี่มีเห็นต้องโมโหถึงเพียงนี้เลยเจ้ากะ หลี่ซื่อเดินเข้ามาแล้วลูบแขนอันอิงเฉิงเบาๆเพื่อให้เขาใจเย็นขึ้น เมื่อเห็นสีหน้าอันอิงเฉิงดูผ่อนคลายขึ้นแล้วหลี่ซื่อก็กล่าวกับสาวใช้พวกนั้นว่าตอนนี้ข้าโดนท่านแม่รังเกียจอีกทั้งอนุเว่ยยังได้ดูแลจวนโหถ้าพวกเจ้ามิอยากอยู่กับข้าก็ถือเป็นเรื่องปกติพรุ่งนี้ข้าจักให้คนไปบอกอนุเว่ยแล้วส่งตัวพวกเจ้าให้นางเถาหงก็เช่นกันเจ้าอยู่กับข้ามานานข้ามิอาจทนเห็นเจ้ามาถูกลงโทษไปด้วย ดังนั้นพรุ่งนี้เจ้าก็ไปหางานใหม่ที่เรือนอนุเว่ยมิต้องมาติดตามข้าอีก ฮูหยินรองเจ้าคะเทาหงคุกเข่าใบหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าหมองฮูหยินดีกับบ่าวทุกอย่างตอนนี้ท่านต้องเดียวดายถ้าบ่าวจากไปในเวลานี้ก็มีเท่ากับทรยศนายทำให้ท่านต้องเจ็บซ้ำยิ่งกว่าเดิมหรือเจ้าคะ เหมือนหลี่ซื่อหวั่นไหวน้ำตาไหลแก้มข้าจักมิอยากให้เจ้าอยู่ข้างกายได้เยี่ยงไรเพียงแต่ เสียงของหลี่ซื่อติดอยู่ในลำคอคำที่เหลือมิได้กล่าวออกมาเพียงแต่ภาพการจากลาของสองนายบ่าวทำให้อันอิงเฉิงรู้สึกหงุดหงิดและมิพอใจในตัวเว่ยซื่อเพิ่มขึ้นอีก นึกถึงเมื่อก่อนตอนที่หลี่ซื่อคอยดูแลจวนมิมีสาวใช้คนไหนกล้าผิดกฎนี่เป็นเพียงแค่ข่าวที่ว่าผู้อื่นจักมาดูแลจวนแทนพวกบ่าวก็ไร้ระเบียบกันแล้วถ้าเว่ยซื่ออยู่เรือนเพียงแต่โดยดีไปชั่วชีวิตเรื่องวุ่นวายเยี่ยงนี้ก็คงมิเกิด เจ้าวางใจได้พรุ่งนี้ข้าจักไปคุยกับท่านแม่เจ้าดูแลจวนมานานเพียงนี้จักบอกให้เว่ยซื่อมาดูแลแทนก็มิเหมาะสมเยี่ยงนี้จักมิทำให้จวนโหวุ่นวายหรือไร มุมปากของอันอิงเฉิงเหียดตรงใบหน้าเคร่งขรึมท่าทางเหมือนคนโกรธจัดทำให้หลี่ซื่อแอบยกยิ้มมุมปาก หลังจากนั้นหลี่ซื่อก็ก้มหน้าแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยแต่พยายามให้ใบหน้าน้อยใจของนางตกอยู่ในสายตาอันอิงเฉิงด้วยถ้าต้องให้ท่านพี่ทะเลาะกับท่านแม่เพื่อข้าข้าจักมิกลายเป็นคนบาปหรือเจ้าคะถ้าเป็นเยี่ยงนั้นท่านพี่ก็คิดเสียว่ามิเคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อนมิเช่นนั้นอาจทำให้ท่านแม่อารมณ์เสียนะเจ้ากะ แต่ละคำของหลี่ซื่อล้วนคิดเพื่อฮูหยินผู้เฒ่าแต่ความหมายคือฮูหยินผู้เฒ่าตัดสินโดยไร้เหตุผลอาศัยความเป็นผู้อาวุโสกว่ามารังแกนาง พอเห็นท่าทางกล้ำกลืนของหลี่ซื่ออันอิงเฉิงก็รู้สึกปวดใจและดึงมือนางมาจับไว้ ท่านแม่เป็นคนมีเหตุผลเรื่องนี้ต้องเป็นเพราะโดนเว่ยซื่อยุยงอย่างแน่นอนข้าจักช่วยเจ้าเองมิให้ผู้ใดมารังแกเจ้าได้อีก ยามที่มองใบหน้าซีเซียวของหลี่ซื่ออันอิงเฉิงก็กล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเจ้ายังมิหายดีรีบกลับไปพักเถิดส่วนเรื่องนี้ก็ยกให้ข้าจัดการเอง หลี่ซื่อพยักหน้ารับและให้เถ่าหงเดินไปส่งอันอิงเฉิง แต่ในจังหวะที่นางหมุนตัวกลับมุมปากก็ยกยิ้มอย่างชั่วร้ายขึ้นมา ในเมื่อนักพรตผู้นั้นเปิดโปงนางแต่นางมิยอมรับเรื่องนี้ตั้งแต่แรกฮูหยินผู้เฒ่ากลับนำเรื่องนี้มาลงโทษนางทว่าก็พอเหมาะพอดีให้นางได้ใช้โอกาสนี้ฟ้องท่านโหร้องห่มร้องไห้ให้เขาเห็นใจสำเร็จ ท่านโหเป็นคนกตัญญูต้องมีทะเลาะกับฮูหยินผู้เฒ่าอย่างแน่นอนแต่กับคนชั้นต่ำชาติกำเนิดเป็นแค่สาวใช้เยี่ยงไว้ซื่อถ้าท่านโหจักตีหรือลงโทษอันใดก็ได้แต่น้อมรับไว้เท่านั้น เมื่ออันอิงเฉิงหายออกไปจากเรือนหลี่ซื่อก็มีโอกาสกล่าวกับสาวใช้คนนั้นเจ้าทำเรื่องในวันนี้ได้มีเลวพรุ่งนี้มาอยู่ดูแลข้าในเรือน เลื่อนให้นางเป็นสาวใช้ขั้นสองหน้าหรือ สาวใช้ที่เคยพูดว่าจักไปทำงานที่เรือนเว่ยซื่อก็เผยสีหน้าดีใจการทำงานให้ฮูหยินรองเป็นหน้าที่ของบ่าวเจ้ากะ สีหน้าของนางเต็มไปด้วยความเคารพตอนนี้นางรู้สึกนับถือหลี่ซื่อยิ่งกว่าเดิม ถ้าหลี่ซื่อมิได้คิดแผนการนี้ขึ้นมาแล้วท่านโหจักออกหน้าแทนได้เยี่ยงไร
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ